สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะเอาสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเนื้อหาสาระวันนี้นะครับเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสำหรับใครนะครับที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปแล้วนะครับสามารถเช็คได้นะครับว่าท่านลงทะเบียนสมบูรณ์แล้วหรือไม่นะครับหรือนะครับถ้าใครยังไม่ลงทะเบียนนะครับสามารถที่จะไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ตามที่ผมจะแนะนำไป ในคลิปต่อไปนี้ได้นะครับโอเคทำยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับ อย่างที่กล่าวไปนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีเช็คนะครับสถานะนะครับของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับว่าเราลงทะเบียนสมบูรณ์แล้วหรือไม่นะครับหรือเราได้รับสิทธิ์แล้วหรือไม่นะครับและนะครับวิธีลงทะเบียนนะครับสำหรับคนนะครับที่ยังไม่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสามารถลงผ่านเว็บไซต์ไหนนะครับหรือนะครับสามารถที่จะลงผ่าน หน่วยงานไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออัดหน้าจอคอมพิวเตอร์ขึ้นมาก่อนก็แล้วกันนะครับเราจะได้เห็นภาพกันเลยนะครับสักครู่ครับ โอเคครับตอนนี้นะครับผมเปิดอัดหน้าจอคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับเราสามารถทำได้ทั้งที่เป็นมือถือนะครับและคอมพิวเตอร์เลยนะครับสามารถที่จะเช็คได้ทั้งสองเลยนะครับทั้งที่เป็นมือถือและคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งมันไม่ยากเลยครับเหมือนกันเลยเราเข้ามาที่ Google นะครับจากนั้นนะครับเราพิมพ์ไปเลยนะครับพิมพ์ตามผมเลยนะครับพิมพ์คำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งผมจะขอเลือกตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าผมพิมพ์ไว้เรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับให้เรากดเข้าไปเลยปึ้งเข้าไปนะครับจากนั้นนะครับให้เรานะครับมาเลือกตรงนี้นะครับที่เขียนว่าโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นะครับหรือนะครับเว็บนี้เลยนะครับเบอร์ Y เว็บตรงนี้นะครับให้เรากดกิ้งเข้าไปปึ้งเข้าไปนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับก็คือเว็บตรงนี้เลยนะครับตามที่โชว์ตรงนี้เลยนะครับไม่ยากเลยนะครับแค่เข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์คำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเฉยๆก็สามารถเข้ามาได้นะครับพอเราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นะครับเขาก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับว่าโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นะครับระยะเวลานะครับในการลงทะเบียนนะครับตั้งแต่นะครับวันที่ 5 กันยาที่ผ่านมานะครับจนถึงนะครับวันที่ 31 ตุลานะครับ 2565 นะครับก็คือให้เปิดลงทะเบียนนะครับตั้งแต่วันที่ 5 กันยาถึงวันที่ 31 กันยานะครับพอเราก็มาถึงนี้นะครับเราก็จะเห็นเมนู 2 เมนูนะครับก็คือการลงทะเบียนและการตรวจสอบนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงทะเบียนก่อนนะครับว่ามันมีระยะเวลาโครงการเป็นยังไงนะครับซึ่งหน้าเว็บไซต์นี้นะครับ สามารถ บอกเราได้หมดเลยนะครับสามารถที่จะบอกรายละเอียดเราได้หมดเลยก็อยากให้เข้ามานะครับก็เดี๋ยวผมอ่านและสรุปให้ฟังกันแล้วกันนะครับก็คือระยะเวลานะครับก็คือวันที่ 5 นะครับจนถึงนะครับ31 ตุลานะครับตามที่ผมบอกนะครับว่าเปิดลงทะเบียนนะครับผ่านทางเว็บไซต์นะครับและหน่วยการลงทะเบียนนะครับก็คือตามนี้เลยครับก็คือนี่คือไทม์ไลน์นะครับแล้วก็ เดือนกันยา 65 นะครับจะประกาศผลการลงทะเบียนการตรวจสอบความสัมพันธ์และการปกครองนะครับแล้วก็นะครับเดือนมกรานะครับประมาณต้นเดือนมกรานะครับก็จะประกาศผลการพิจารณา คุณสมบัติของเรานะครับว่าผ่านแล้วหรือไม่นะครับสามารถที่จะมาเช็คได้จากตรงนี้นะครับจาก การตรวจสอบการลงทะเบียนนะครับแล้วก็ประมาณกลางๆเดือนมกรานะครับก็ ไล่ๆกันนะครับก็จะมีการนะครับให้นะครับสำหรับคนที่ผ่านการพิจารณานะครับไปยืนยันตัวตนนะครับไปยืนยันตัวตนนะครับตามที่หน่วยงานต่างๆที่เขากำหนดมานะครับเช่นนะครับธนาคารกรุงไทยนะครับธนาคารออมสินนะครับและนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับและสหกรณ์ธกสนะครับแล้วก็นะครับจากนั้นนะครับกระทรวงการคลังนะครับก็จะประกาศให้ทราบต่อไปนะครับว่า คนที่ใช้สิทธิ์นะครับว่ามีใครบ้างนะครับเราสามารถที่จะนำบัตรประชาชนของเรานี่นะครับสามารถที่จะไปใช้สิทธิ์นะครับ ไปใช้สิทธิ์ซื้อของใช้นะครับ ในโครงการ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะครับเรามาดูนะครับช่องทางการลงทะเบียนนะครับมันก็จะมีแยกอยู่2ช่องทางนะครับก็คือคนโสดนะครับแล้วก็คนที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ถ้าคนโสดนะครับยังไม่มีการจดทะเบียนอะไรนะครับเราสามารถที่จะยื่นเอกสารนะครับผ่านเว็บไซต์ได้เท่านั้นนะครับซึ่ง ในการผ่านเว็บไซต์นะครับเราสามารถที่จะพิมพ์ไม่ยากเลยนะครับแค่พิมพ์นิดเดียวก็สามารถที่จะ ลงทะเบียนง่ายมากนะครับสำหรับคนโสดนะครับแต่สำหรับใครที่มีครอบครัวนะครับก็สามารถที่จะลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับหรือหน่วยงานนะครับได้นะครับซึ่งนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือแบบฟอร์มการลงทะเบียนครับสำเนาบัตรประชาชนคู่สมรสนะครับบัตรประชาชนผู้ลงทะเบียนนะครับบัตรประชาชนบุตรหรือสำเนาบุตรพร้อม ลงลายมือนะครับส่วนคนโสดนะครับก็มีแค่บัตรประชาชนก็ลงทะเบียนได้เรียบร้อยนะครับกรณีลงทะเบียนแบบกระดาษนะครับเนี่ยครับก็สามารถที่จะเลือกนะครับว่าไปลงได้ที่ไหนบ้างนะครับเช่น ตาสีตาสานะครับอาจจะเข้าเว็บไซต์ไม่ได้นะครับก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนนะครับตามหน่วยงานต่างๆนะครับเช่นนะครับคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอนะครับสำนักงานเขตกทมเมืองพัทยากรุงธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินธกสนะครับได้หมดเลยนะครับตามที่บอกมานะครับกรณีนะครับคนที่นะครับยังไม่มีครอบครัวนะครับเตรียมตามที่ผมบอกนะครับว่าคนโสดนะครับลงทะเบียนได้ง่ายมากนะก็คือนะครับนำบัตรประชาชนนะครับแค่ใบเดียวครับแล้วกรอกแบบฟอร์มลงในเว็บไซต์เท่านั้นเองนะครับก็ได้นะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวนะครับก็จะยุ่งยากขึ้นมานิดหนึ่งนะครับก็คือ ลงทะเบียนนะครับต้องเตรียมบัตรประชาชนนะครับคู่สมรสนะครับพร้อมลายมือนะครับบัตรประชาชนผู้ลงทะเบียนนะครับบัตรประชาชนบุตรหรือสำเนาบุตรนะครับตามที่ผมบอกเลยครับส่วนคนพิการนะครับส่วนคนพิการหรือผู้ป่วยติดเตียงนะครับไม่สามารถที่จะไปลงทะเบียนได้นะครับสามารถนะครับที่จะ มอบหนังสือมอบอำนาจนะครับ ให้ไปลงทะเบียนแทนได้นะครับ ก็จะมีแบบฟอร์มการลงทะเบียนนะครับสำเนาบัตรประชาชนผู้ลงทะเบียนพร้อมลายมือนะครับ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนคู่สมรสนะครับ ถ้ามีคู่สมรสนะครับ หรือว่าสำเนาบัตรประชาชนนะครับ บุตรนะครับ ตามที่ ได้บอกเลยนะครับแต่หนังสือมอบอำนาจนะครับ ก็ต้องมีหนังสือมอบอำนาจนะครับ สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์นี้นะครับ แล้วก็บัตรประชาชนนะครับ อันนี้ก็คือนะครับไทม์ไลน์นะครับ หรือวิธีการลงทะเบียนนะครับ ซึ่งนะครับคนโสดนะครับ สามารถที่จะลงทะเบียนได้ง่ายกว่าคนที่มีครอบครัว สามารถที่จะผ่านเว็บไซต์ใช้บัตรประชาชนนะครับ ขี่ไปง่ายๆเลยเสริมสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ ก็คือเตรียมตามที่ผมแนะนำนะครับ สามารถที่จะมาเช็คในเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ วิธีนะครับ สำหรับคนนะครับที่ลงทะเบียนไปแล้วนะครับ สามารถเช็คได้ง่ายๆเลยนะครับ เช่นนะครับ ก็เราก็มาตรงนี้เลยนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ปึ้งเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่เลขบัตรประชาชนไปเลยนะครับว่า ใส่บัตรประชาชนของเราเนี่ยครับว่าไปว่าเราลงทะเบียนแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมหาเลขบัตรประชาชนแป๊บหนึ่งว่าอยู่ไหนก็แล้วกันนะครับ สักครู่ครับ สำหรับใครนะครับที่ลงทะเบียนไปแล้วนะครับ และอยากทราบนะครับว่าเราลงทะเบียนนะครับสำเร็จแล้วหรือไม่นะครับ หรือนะครับถ้าใครยังไม่แน่ใจนะครับว่าได้ลงทะเบียนไปแล้วหรือไม่นะครับ สามารถที่จะตรวจสอบได้จากตรงนี้เลยนะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับนำเลขบัตรประชาชนของเราใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับ ก็สามารถที่จะเช็คได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่วันเดือนปีเกิดก่อนนะครับ สักครู่ครับ พอเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยนะครับ ให้เรานะครับกดไปครับที่คำว่าตรวจสอบได้เลยนะครับ กดเข้าไปเลยปึ้งเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมครับ มันก็จะบอกว่าสถานะเรามาดูสถานะก่อนนะครับ สถานะนะครับ การลงทะเบียนสมบูรณ์แล้วนะครับ คือถ้าเกิดว่ามันขึ้นสถานะนะแบบนี้นะครับ แสดงว่าเราลงทะเบียนสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีนะครับเลขบัตรประชาชนของเรานะครับ ชื่อนะครับ แล้วก็นามสกุลของเรานะครับ แล้วก็นะครับหน่วยงานนะครับที่เราไปลงทะเบียนนะครับ มันก็จะบอกด้วยนะครับว่าเราไปลงทะเบียนที่หน่วยงานไหนนะครับ เช่นนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นธนาคารออมสินนะครับ ก็จะบอกเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมันก็จะบอกว่าผลการลงทะเบียนและพิจารณานะครับ มันก็จะขึ้นว่าผลการลงทะเบียนนะครับ เราก็จะรอเวลานะครับ จนถึงประมาณมกรานะครับ ปีหน้านะครับ มกราปีหน้า มันก็จะบอกผลพิจารณานะครับ มันก็จะบอกตามลำดับนะครับ เราสามารถที่จะเช็คจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้ามันเรียบร้อยนะครับ มันก็จะบอกตรงนี้นะครับ ว่าผลพิจารณาถ้าได้ไม่คุณสมบัติผ่านไม่ผ่านก็จะบอกได้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ผลการยืนยันตัวตนมันก็จะบอกตรงนี้นะครับ พอเราพิจารณาคุณสมบัติโอเคแล้วนะครับ เขาก็จะให้ยืนยันตัวตนนะครับ ตามหน่วยงานที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่า ให้ไปยืนยันตัวตนยังไงอะไรอย่างเงี้ยที่ตามที่บอกไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ในการ เช็คนะครับว่าเราลงทะเบียนไปแล้วหรือไม่นะครับ ลองดูนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ลงทะเบียนนะครับ มันจะขึ้นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูกันแล้วกันนะครับ เราเข้าไปที่การลงทะเบียนนะครับ ผมก็จะใส่เลขบัตรประชาชนคนที่ยังไม่ลงทะเบียนดูนะครับ ว่ามันจะขึ้นแบบไหนนะครับ สักครู่ครับ พอเรากรอกนะครับลองดูนะครับตัวนี้นะครับเป็นเลขบัตรประชาชนที่นะครับที่ไม่ได้ลงทะเบียนนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับกดตรวจสอบไปนะครับมันก็จะบอกว่าไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนแบบนี้เลยแสดงว่าท่านนะครับยังไม่ลงทะเบียนนะครับให้รีบไปลงทะเบียนซะนะครับตามเว็บไซต์นะครับหรือว่าหน่วยงานที่แจ้งไปก่อนหน้านี้นะครับก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนได้เลยนะครับก็โอเคนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอกดออกจากหน้านี้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ก็ต่อไปนะครับก็วิธีการลงทะเบียนนะครับวิธีการลงทะเบียนก็ให้เรานะครับกดมาตรงนี้เลยนะครับเวลาลงทะเบียนนะครับตั้งแต่ 5 กันยาถึง 31 ตุลานะครับถ้าเลยจากนี้นะครับอาจจะไม่ได้แล้วนะครับต้องรีบลงทะเบียนนะครับวันนี้ก็กลางเดือนตุลาแล้วเนาะก็ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับตรงนี้นะครับสำหรับคนโสดนะครับก็มีแค่บัตรประชาชนนะครับก็สามารถลงทะเบียนได้แล้วนะครับหรือถ้าไม่ใช่คนโสดนะครับก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้เหมือนกันแต่ว่าต้องเตรียมเอกสารตามที่ แนะนำไปก่อนหน้านี้นะครับว่าต้องเตรียมเอกสารไหนบ้างนะครับก็นะครับให้เรากดลงทะเบียนตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับเขาจะให้กรอกเลขบัตรประชาชนนะครับก็เดี๋ยวผมขอกรอกเลขบัตรประชาชนแป๊บหนึ่งนะครับ พอกรอกเรียบร้อยนะครับให้เรานะครับกดตรวจสอบไปนะครับเขาก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับเราก็จะให้กรอกข้อมูลของเรานะครับว่าข้อมูลของเรามีอะไรบ้างครับเราก็กรอกนะครับอันนี้ผมจะไม่กรอกให้ดูก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับผมว่าถ้าใครเข้าเว็บไซต์นี้ได้นะครับพออ่านหนังสือออกได้นะครับก็ไม่ยากนะครับก็คือกรอกตามนี้เลยเขาก็จะบอกอยู่แล้วนะครับว่าให้ใส่อะไรไปบ้างนะครับใส่ข้อมูลอะไรไปบ้างนะครับก็ใส่ไปตามนั้นเองนะครับแล้วก็รอพิจารณานะครับก็ต้องอย่าให้เกินวันที่31นะครับก็สามารถลงทะเบียนได้นะครับก็ตรวจสอบได้ก็โครงการนี้ครับก็จะใช้ได้ในปีหน้านะครับประมาณ ต้นมกราหรือว่ากลางมกราประมาณนะครับช่วงมกรานะครับเขาไม่ได้บอกวันมานะครับก็โอเคนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมขอปิดอัดหน้าจอไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ก็โอเคนะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะพอเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับสำหรับคนนะครับที่นะครับสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือใครยังไม่สมัครนะครับและไม่รู้ว่าต้องสมัครอย่างไงนะครับก็ตามที่ผมแนะนำนะครับก็คือให้เข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับแล้วก็ดูนะครับว่าเขาให้กรอกรายละเอียดอะไรบ้างนะครับหรือนะครับกดเข้าไปที่การลงทะเบียนนะครับก็จะรู้เลยนะครับว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับหรือนะครับใครไม่สะดวกนะครับที่จะเข้าเว็บไซต์ก็สามารถที่ไปตามหน่วยงานที่แนะนำไป ตามที่บอกเลยนะครับว่าไปที่ไหนบ้างนะครับตามที่เขาแจ้งเลยนะครับก็คือผ่านเว็บไซต์หรือว่าหน่วยงานตามที่เป็นธนาคารออมสินการเกษตรนะครับหรือว่าสำนักงานเขตนะครับสำนักงาน ศาลากลางจังหวัดนะครับก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนได้นะครับก็โอเคนะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดถูกใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับเพื่อที่ผมนะครับจะได้มีกำลังใจนะครับในการทำคลิปดีๆต่อไปนำสาระที่ดีนำความรู้ดีๆนะครับมานำเสนอต่อท่านผู้ชมต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ